แซม กู๊ดแมนกลับมาอย่างรวดเร็วจากการบำบัดที่มือ โดยล่าสุดนั้นแซม กู๊ดแมนนักชกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทพิกัด 122 ปอนด์ซึ่งเป็นนักมวยชั้นนำของออสเตรเลียกำลังอยู่ในช่วงบำบัดมือที่แตกหักและเขาก็หวังว่าจะได้ขึ้นชกอีกครั้งในปีนี้ซึ่งอาจจะเป็นผู้ชนะระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะซุปเปอร์สตาร์มวยโลกปอนด์ต่อปอนด์หรือทางทีเจโดไฮนี่ที่พวกเขาจะชกกันในวันที่ 3 กันยายนนี้สำหรับแซม กู๊ดแมนนั้นปัจจุบันเขาเป็นผู้ท้าชิงในอันดับที่ 1 ของ WBO และ IBF ในพิกัด 122 ปอนด์และเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งของนาโอยะ อิโนอุเอะโดยตรงและล่าสุดเขาได้ให้สัมภาษณ์ระหว่างการรักษามือที่แตกหักว่าพวกเขาให้ผมออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆบ้างผมเริ่มสร้างระยะการเคลื่อนไหวของมือผมตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาและกำลังจะเริ่มสร้างความแข็งแกร่งเล็กน้อยของมือโดยการใช้ลูกบอลบีบและอุปกรณ์ช่วยอื่นๆเพื่อทำงานเล็กๆน้อยๆก็คงจะรักษาแบบนี้ไปอีก 2-3 สัปดาห์และผมก็หวังว่าภายในสัปดาห์ที่ 4 ผมจะเริ่มใช้น้ำหนักของมือที่เพิ่มมากขึ้นได้และในสัปดาห์ที่ 6-8 ผมก็หวังว่าผมจะชกมวยได้แซม กู๊ดแมนกล่าวสำหรับทางแซม กู๊ดแมนนั้นเขายังได้เปิดเผยอีกว่าการที่กระดูกมือของเขาแตกในไฟท์กับชายน้อยวรวุฒิเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นมันเกิดมาจากที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับมือข้างนี้มานานแล้วและบวกกับการที่ทางชายน้อยวรวุฒิมีหัวที่แข็งมากๆทำให้เขาได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้นั่นเอง